อืมสวัสดีครับน้องม่อนมาซื้อขนมเทสโก้โลตัส นั่งรถเข็นเลย ซน สบายไหมสบายกับเพื่อนเลยนั่งรถ อืมเข้าไหนเนี่ย
จะบังหนัง
เออ มาเข้านี่
หลบร่มหมดดิ ข้างหลังมันก็เดินได้อยู่ร่ม
อู้ฝนกลุ่มมาแล้ว ไก่เจ็ดสิบสองบาท น่องไก่เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสอง โอ้ ไปหันไปนู่นขนมนู่นเข้าไง ไม่เข้าช่องนี้เหรอ ฮะเข้าช่องนี้ อืม
ตั้งไว้เมื่อกี้ก็ตั้งไว้
เห็นไวมากเลย ไปดูขนม ช่องนี้ขนมป่ะเออปีโป้นะเอาไหม เอาปีโป้ไหม ลงไหมคันนี้ลงไหม
ไม่ลงอ่ะไม่ลงไม่ลง
เอา เห็นอย่างเดียวเลย
ก็นี่ไงปีโป้
มันเป็น นี่เอานี้เอา ไปได้แล้วปีโป้ได้แล้วไป นั่งรถเข็นมันถ่ายยากบังแกดิเออ
ก็เดินนำหน้าไปที่ อืม
มามา
เข็นเอาอย่างเดียวแต่ให้คนเดินนำหน้า จอดก่อนเอานั่นแหละเอาหนมเป็นแพ็คอะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาก็ดูสิที่มันกินน่ะคอนเน่นะก็มีนะ
นะ
เออ
นะ
มีไหมนั่นน่ะไดโนเสาร์มีไหมดูดิ
ตีทุ่งพิง
มีไดโนเสาร์ไหมลูก
จะยังไม่เมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยลงตามไม่ให้ลง ตามไม่ให้ลง
ตางอน
เอาแล้วทำไมมาเร็วจังมันครบแล้วเหรอ
ตางอน
นี่เอาขนมนี่ไปกินด้วยดิแดงๆเนี่ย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  มันเป็นห่อแล้วมันเป็นไอ้นี่
เก้าสิบบาท
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่ไม่เอามันเอาเป็นห่อ
สองชิ้นเก้าสิบ
เอาที่มันเป็นห่อที่เราเคยซื้ออะโม มาทางนี้
อยากได้อยู่
ไดโนเสาร์มีไหม
ดูเอาสิ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
แต่ว่า
อืม ตานี่ก็ มาฝั่งนี้ดิ มีนม นมตาหมีมีป่ะ นมตาหมีมีป่ะดูดิ
อยากของเล่น
เขาไม่ขายนมตาหมีเหรอ นั่นนะมีป่ะสีขาวอ่ะ
ไม่มี
มีสีเหลืองเหรอ
ได้เล่น
เอาฮิบูบอยก่อน
เดี๋ยวน้ำหวานก่อนเดี๋ยวน้ำหวาน
หกสิบ ขวดละหกสิบนี่น้ำ
ไม่เอา
ไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวน้องนู่นเห็นไปนู่น เห็นดูก่อนเผื่อเจอ
เอาเล่น
ของเล่นอยู่ไหนลูกของเล่นในบ้านเราก็เต็มแล้วจะเอาของเล่นอะไรอีกลูก
ไม่เอาของเล่น
มันไม่มีแล้วซอกนี้มันเป็นแฟบแล้วลูก
ได้
เห็นไป
นี่ของเล่นครับ
ไหนโอ้ยนั่นไม่เอาหรอกของเรามีแล้วแยะรถ
นี่
โมหยุดก่อนดิโม
แม่
อืม อืมฟักทองอะไรเนี่ย
ยายมัน
ทองใหญ่เลยแครอท
เจ๊โดด
ทอง นี่อะไรเนี่ย
แม่
เตอร์ทอด โมดู
เจ๊โดด
ไป เลย
ขีดละเจ็ดบาท
ฮะอันนี้เจ็ดบาทเอง
ไม่
เจ็ดบาทอะไรขีดละ
อ๋อขีดละเจ็ด
ไม่เอา
ขีดละสิบอันนี้ใบกะเพราสี่สิบสาม อืม ดูแอปเปิ้ลส้มโอ เก้าสิบเก้าบาท เก้า
แม่แม่ไม่เดี๋ยว